สวัสดีค่ะแม่ดาต้องมาขอความช่วยเหลือกับคุณ เมเดย์นะคะ
นี่กันไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คุณยายกินก้อยแทนข้าว เป็นคลิปอะไรป้า
อ๋อ กินกลอยแต่มันพูดภาษาบ้านๆมันพูดไม่ชัด
รอย
กินก้อย
คลิปนั้นโดนเหรอ ติดเหลืองไม่ติดแดง
มีหนึ่งคลิป
ไม่มีคลิป
ลบไปแล้วไง
ลบไปแล้ว
ค่ะ
มันเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร
ก็คลิป แบบครอบครัว คือ ตอนนั้นเนาะก็มีคุณยาย มีน้องชาย แล้วก็มีหลาน ก็ยายก็กำลังกินนึ่งกลอยอยู่ ก็เลยแม่ดาก็ตั้งหัวข้อว่ากินกลอยแทนข้าว สมัยโบราณเขาไม่มีข้าวกินข้าวไม่พอกิน ก็เอากลอยมานึ่งแล้วก็กิน แล้วยายก็เล่าว่าสมัยโบราณสมัยที่เลี้ยงลูกเล็กๆนะ ข้าวไม่พอกินก็ไปขุดกลอยนี่แหละมา กินแทนข้าว เพราะว่า ข้าวก็พอกินบ้างไม่พอกินบ้าง กลอยมันก็เป็นหัวเผือกหัวมันที่เราไปขุดจากป่านี่แหละ
อ้าวทำไมมันติดอย่างนี้เลย
อืม
บัญชีที่เผยแพร่อยู่ยกเลิก สิบ่ได้เฮ็ดช่องใหม่เท่านั้น บ่ได้เฮ็ดช่องใหม่
คันเฮ็ดก็ฝากแหน่เด้อ ใจไม่อยากจะทำช่องใหม่หรอกค่ะ
อืม
เพราะว่ากว่าจะทำมาได้มันก็ยากเย็นแสนเข็ญ
อยากเย็นแสนเข็ญเนาะ
ค่ะทำมาเกือบจะถึง2 ปีแล้ว
ก็มันยกเลิก AdSense ไปนะไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะพี่ ใช่ปะ มันยกเลิกการสร้างรายได้ยกเลิก AdSense ไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ ใครทำให้อ่ะที่แรกอ่ะ
ที่แรกที่เปิดบ่
ที่มันก่อนที่มันจะโดนอ่ะ
อ๋อ ก็ให้น้องก้าวดูให้
เหรอ ดูให้ทำไมมันโดนยกเลิกไป ไม่เซ็นอ่ะ
แล้วรอบสองก็มี ไปให้คุณหลวงดูให้
ที่จริงถ้าคลิปมันแดงหรือมันอะไรมันน่าจะแค่ลบทิ้งมันก็หายนะ แต่ทำไมมันมี เมลเข้ามาว่า ยกเลิกเซ็นยกเลิกอะไร ยกเลิกการสร้างรายได้ นั่นแหละแจ้งเตือนอะไรเนี่ย โอ้ยกว่าจะสมัครใหม่กว่าจะทำอะไรใหม่นะ
ค่ะยาก
เปิดช่องใหม่ง่ายกว่า ใช่ไหมพี่เนี่ย ถ้าคุณจูจะกู้คืน
ใช่ใช่ยกเลิก
ถ้าจะกู้คืนมาเปิดช่องใหม่มันจะง่ายกว่า
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยมันโดนยกเลิกไปแล้ว ส่งเมลมาให้
ช่วงนั้น ยากอยู่เพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะมันโดน มันลบอะไรของเราไป
เออ
ก็คลิปที่ลบไปที่เห็นมันแดงก็มีประมาณ2 หรือ 3นี่แหละ
ฮะ
ที่มันแดง
แดงสามคลิป
เออ
ที่
แดงไลฟ์สด
ก็แดงสาม
แดงไลฟ์สดวันนั้นน่ะที่ลุงเปิดรถดูเช็ครถนั่นแหละ
ครับ
ที่มันติด
แล้วแม่ดาได้ลบคลิปออกไหม
ลบ
ลบไปแล้ว
ค่ะ
แดงปุ๊บลบปั๊บเลยไหม
ก็แดงปุ๊บก็ยังไม่ลบค่ะลงไลฟ์เสร็จถึงได้ลบเพราะว่าลงไลฟ์แล้วถึงได้มาดู
อืมถึงจะ อืม
ลบไลฟ์
ผมไม่รู้ว่าเพราะมันแจ้งมาว่ามันมีคลิปหนึ่งที่มันเกี่ยวกับ ความปลอดภัยของเด็ก
อ๋อก็คือถ่ายคลิปติดเด็ก
ครับ
ค่ะก็มีคลิปหนึ่งคือแดงนั้นคือ เด็ก ที่เล่นน้ำสระก็เป็นลูกหลานนี่แหละโดดน้ำสระโดดน้ำสระอยู่เออ
อืม โอ้ยอย่างนั้นมันไม่ได้ถ้ามีแต่เด็กอ่ะ
ค่ะก็เลยลบไปแล้ว
ลบตอนไหนลบตอนที่ มันเตือนบอกหรือว่า หรือว่ายังไง
ทิ้งระยะไว้เหรอ
ก็นานอยู่นะมีเห็นบอกว่า ประมาณ1 วัน
ถึงมา
ก็มี FC บอกว่าคลิปนี้น่ะแม่ดาต้องลบนะแม่ดาก็เลยไปลบเพราะว่ามันเห็นเด็กโดดน้ำ
อืม วันนั้นวันที่เท่าไหร่ วันไหนวัน เพราะมันบอกว่ามันลบของแม่ดาไปเองนะ มันมีคลิปกินกอยอ่ะที่มันลบไป
อืม
อ๋อใช่ค่ะ
อ่า
คลิปนี้แม่ดาไม่ได้ลบใช่ไหม
คลิปกิน มันลบก่อนมันยังไม่ได้ออกเลยแล้วแม่ดาก็พอมาเห็นมันแดงแม่ดาก็ลบ
อ๋อ
ค่ะ คือแม่ดาลงไปแล้วแม่ดายังไม่ได้ดูไงเพราะว่ามันปิดสร้างรายได้มันจะไม่ค่อยเห็นแดงเนาะ
อืม
แล้วทีนี้พอกลับมาดูเออมันแดงแม่ดาก็ลบไป
อืม
ค่ะ ตอนนี้คือตอนที่มันแดงตอนที่คลิปยายกินกอยนี่คือ
นั่นแหละมันแดงหลายรอบมั้งพี่
เขาปิดสร้างรายได้แล้วไงเขาปิดสร้างรายได้แล้ว
มัน แดงแล้วมันไปปิดของเรา มันแดงสามรอบมันก็โดนปิดนะช่อง แดงสามรอบมันโดนปิดนะ
ค่ะ
ผมทุกวันนี้ก็เลยต้องระวังนะเด็กนะถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยก็ไม่ต้องถ่าย
ค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยพี่กู้
บางทีช่องเรายังเล็กๆอยู่อ่ะจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อย่างของพี่นี่คือบางทีแบบเอ้ยถ่ายได้ถ่ายได้บ่แดงบ่เหลืองหรอกแต่คือถ้ามันเขาเรียกว่า
เออ ใช่
sensitive เขาเรียกว่า ภาษาไทยเลยนะ อ่อนโยนอ่อนไหวอ่ะ
เออ
เขาสิบ่เฮ็ดเลย
เออ
จะว่าลางคนว่าบางคนก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้คนนั้นเฮ็ดได้คนนี้เฮ็ดได้แม่นอยู่ เจ้าอาจจะแบบว่า
อันใดมันอ่อนไหวมัน
มันอ่อนไหวเกินไปสุ่มเสี่ยงข้อยจะบ่เฮ็ดเลย
เออ เออซุ่มเสี่ยงก็ต้องบ่เฮ็ด
จะบ่เฮ็ดเลย
ค่ะ
ผมก็บ่เฮ็ด
เพราะว่าบางทีเรา
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
เราทำช่องมานานไง
อืม
ช่องมานาน
ก็ถ่ายเด็กก็เด็กไอ้น้องอะไรนัชชานัชชาที่มาลำนะก็ถ่ายนะ
ถ้ามันโดน
ก็เห็นบอกว่ามีผู้ใหญ่อยู่
ลำ ลำบางทีเขาแต่งชุดปกติอะไรเงี้ยแต่งชุดปกติแต่บางทีถ้าเด็ก ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างถ้าอย่างลำมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่มันดูมันปลอดภัยได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่บางอย่างแต่เราไม่รู้ว่าระบบ YouTube มันคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันปลอดภัยสำหรับเด็กหรือเปล่าเราไม่รู้ตรงนั้น
หรือว่ามันเป็นใจการใช้แรงงาน
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นทำนู่นทำนี่หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
เราก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำ
ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันปิดเราทุกอย่างอ่ะมันตัดเราทุกอย่างผมว่าถ้าจะกู้คืนกับการสร้างช่องใหม่ผมว่าสร้างช่องใหม่ดีกว่า เร็วกว่าด้วย
ดูแล้ว
ก็เอาช่องนี้ไว้เหมือนเดิมไม่ต้องลบทิ้งไง
ค่ะ
เปิดเมลใหม่สร้างช่องใหม่
ค่ะ
สมัครใหม่เพราะว่ามันกู้คืนนะผมว่ามันน่าจะกู้คืนยากนะ
ค่ะ
ยาก พี่เหน่งเนี่ย